หลังจากที่เราเนี่ยได้แปลนะครับน้อง passage ที่สองเนี่ยมีทั้งมีทั้งหมดสี่ข้อใช่ไหมเรื่องราวของซูซานกับอันนานะ แล้วเขาก็ มาต้องเครียดเกี่ยวกับ worry อะไรไม่รู้เนี่ยตอนนี้เราก่อนที่จะมาทำข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะ เดี๋ยวพี่จะพาน้องทำข้อที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็มาดูกันก่อนว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรบ้างคร่าวๆนะที่พี่ได้แปลไปแล้วเมื่อคราวที่แล้ว ก็จะเห็นว่ามีอะไรสักอย่าง worry ใช่เปล่า many things to do an English essay tomorrow and and a Thai presentation แล้วก็บอกว่า a Thai presentation tomorrow morning too too นะ and that's why I'm worried นะเขาเลยแนะนำว่าอะไรให้ you start writing now and join the group later in the evening อะไรอย่างนี้เป็นต้น มาดูข้อ ยี่สิบเอ็ด ดีกว่านะ ว่าใส่อะไรดี อันนี้คือข้อความของ ยี่สิบเอ็ด จะเห็นว่าอันนี้ใช่ไหมยี่สิบเอ็ด โอเค What do you do ข้อแรก What do you do คืออะไร คุณทำอะไร แปลว่าคุณทำอะไร หรือแปลว่าคุณประกอบอาชีพอะไร ทำงานอะไรนั่นเอง ทำงานนะ ทำงานนี่คือเป็นแบบ job เลยนะ เป็นแบบ job เลย ข้อสอง What about you อะไรที่เกี่ยวกับคุณ ข้อสาม What's the matter เป็นอะไรไป เป็นอะไร กับ What's the story เรื่องราวมันเป็นมาอย่างไร เรามาดูกันก่อนว่าถ้าเกิดเป็นน้องเป็นเพื่อนเนี่ยนะ ก็จะเห็นเลยว่าซูซานกับอันนาต้องเป็นเพื่อนกันแน่นอน ไม่งั้นเขาไม่มาเป็นห่วงเป็นใยกันใช่ไหมเนี่ยคำว่า worry แปลว่ากังวลใช่ไหมแสดงถึงความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดเป็นน้องเนี่ยน้องจะบอกว่า เฮ้ย แกดูแบบ ดูกังวลอะไรสักอย่างนะ แกประกอบอาชีพอะไรหรอ แกทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย ผิดละ What do you do กลางเกินไปอันเนี้ยกลาง ข้อสอง What about you เกี่ยวกับคุณ อะไรที่เกี่ยวกับคุณ อะไรที่เกี่ยวกับแกล่ะ You look worried What about you เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ไม่ใช่ คำนี้นี่ไม่เกี่ยวข้องเลย งงมาก งง มาได้ไงนะ มาได้ไง ให้ลองคิดในใจ มาได้ไง ข้อสี่ What's the story อันนี้เป็นดูเป็นไปได้นะ เห็นไหม You look worried What a story What's the story เรื่องราวเป็นมาอย่างไร ก็ดูเป็นไปได้ แต่เป็นพี่ พี่ตอบข้อ เป็นพี่ พี่ตอบข้อสามครับ What's the matter ถ้าเกิดมาอย่างนี้ต้องตอบแบบนี้เลย What's the matter เป็นอะไรล่ะ ลองลองเติมกัน What's the matter You look worried. What's the matter? I've got many things to do right now. อะไรก็ว่าไปอย่างนี้นะ แต่ What's the matter เนี่ย แสดง อาการเป็นห่วงเป็นใย อาการห่วงใย ดูห่วงใยอะถ้าเกิดเขาบอกว่า what's the matter เนี่ย คือใส่ความใส่ใจเข้าไปใส่ใจไอเนี้ย อันนี้ what's the story คือเหมือนถามทั่วไปไม่ใส่ใจ แต่ถ้าเกิดใส่ใจนะ มีทั้งหมดสองประโยคคือ what's the matter กับ what's happening แต่ what's the matter นี่เอาดาวไปเลยพี่ เอาดาวไปเลยน้องโทษ ก็คือว่าพี่ชอบคำนี้มาก what's the matter มันดูเหมือนกับว่าป่วยแล้วแบบ what's the matter เฮ้ยแกเป็นอะไรบ้างอะไรเงี้ย what's happening เนี่ยออกแนวรถชนออกแนวเกิดเหตุการณ์แล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่ what's the matter เหมือนกับว่าเฉพาะเจาะจงไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะโดยแสดงอาการห่วงใยมาก ถ้าเกิดมี what's the matter ให้ตอบ เพราะพี่ขอเน้นย้ำว่าแนวทางของ GAT เลยนะ แนวทางของ GAT เลยนะ คืออะไรรู้ไหมแอบแบลเข้าไว้ แอบแบลเข้าไว้ น้องต้องพยายามตอบอะไรที่มันเป็นแบบรักษาศีลธรรมของประเพณีไทย ถ้าเกิดแบบถามอันไหนมาแล้วน้องตอบแบบด่าคนอื่นเนี่ยไม่ใช่แหละ เพราะว่ามันผิดหลัก GAT ผิดหลักสทศหลักเขาคือรักษาประเพประเพณีไทยที่ดีงาม เช่นการไม่ใช้คำสบถอะไรเงี้ย ตอบให้เป็นนางสาวไทยเข้าไว้น้องก็แอบแอบไปแล้วกันตอนสอบ พยายามหาคำที่มันดูมีความหมายดีเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนนะ โอเค